โอเคนะ มาต่อกันเลยนะฮะอ๋อเล่น เล่นติดอยู่ที่ไหนอะ
มันติดอยู่ในร้านที่มันมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคนน่ะ
อ๋อ สีฟ้าเปล่า
สีเขียวดิชุดชุดสีเขียวอะสีเขียวอะ
ออก ออกมาเดี๋ยวจะมีประตูออกอะ
นั่นแหละมันมีประตูออกแต่ว่ามันออกไม่ได้
อ้าว ก็น้อง อืมอ่ำ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขอคุยกับไอ้แก่ก่อน นี่ฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ part สามเรามาต่อกันแล้วนะฮะ เอาเฮ้ย ไม่ ไม่คุยวะ ปกติจะให้คุยอะ
ออกไม่ได้ ทำไงดีวะ ทีพีทีพี
ตลก อ่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้
โอ้แม่ง แฮลมีเยอะนึงที เดี๋ยว นี่
โอ้โน
เรามี
อืม น้องอยู่ไหนอะ น้องอยู่ไหนอะ
เขาบอกว่าอยู่ในร้านนี้
ร้านไหนอะ
ที่ว่า แค่มีผู้หญิงหนึ่งคนน่ะชุดสีชุดสีเขียวอ่ะ
โอ้ จะรู้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ละ
ทำไมดีที่ไม่ใกล้ใกล้จุดเกิดอะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ลองไปหาดูเลย โอเคครับ เออ คลิปนี้เราก็จะมาตามหาเลนกันนะฮะ
เวรบ้านี่ ออกไม่ได้ด้วย
ตอนนี้เรามันจัดนะฮะ สำหรับโปเกมอนนะฮะ มันจัด
เดี๋ยวมันขนาดนั้นนะครับช่วยผมก่อน
ตอนนี้ฮะ โอเค
มีคุนี่ว่า
เว้ย
ช่วยด้วยใช้ก็ได้ช่วยกันด้วยออกไม่ได้
นั่นเราก็เจอแล้ว โอ้ย มันจะมาสู้อะไรกันเนี่ย หนาวน่ะ มอนเตอร์ก็ใกล้ตายแล้วน่ะ
เวลพี่เท่าไหร่แล้ว
แปดครับ อ้าว เฮ้ย กด skill ผิด เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เรามียาโดปเลือดอยู่ครับ
โอเค
อ๋อ มันก็หลอกเหมือนกัน อ๋อ แต่ดิฟเราจะน้อยลง
โนมันนี่
พุ่งชนครับ หัวแข็ง อู้ แรง อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ชนะชนะ
ถ้าถ้าถ้าจะสร้างทีมได้ต้องเสียตังค์โคตรเยอะ
โอเค เรา เรา เราก็อยู่ที่เวลแปดนะฮะ โห ใกล้เวลเก้าแล้ว นะครับ
เทรนเนอร์ โปเกเด็กหนึ่ง
ไหนวะ
จะทำไงดี ออกจากร้านไม่ได้
โอเค เดี๋ยวดูให้ ไม่ต้องร้องไห้ไป อ๋อ นี่ไงเลนนี่ไง
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยก็ออกไปเลย
ออกไม่ได้ เนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วออกไม่ได้
น้องก็กดออก ออก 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 เดินไปเลย
นี่ไงเดินออกมาออกได้แล้ว
โอ้ อ้วน
sorry sorry
โอเคฮะ แล้วเราก็ได้โปเกเด็กมาแล้วนะฮะ โอเค
นาย
เดี๋ยวเราก็จะมาหา
เตอร์สตั
โอเค ในคลิปนี้เราก็จะมาหา monster กันนะฮะ
โอ้
โอเคนะฮะ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปอ่าน Minecraft กันนะฮะ เป็นสวมวิญญาณเกียร์หมา ภาคหก Return นะฮะ
ห้าห้าครับ
เอ้ยภาคห้า Return เป็นไรวะลูกคน เฮ้ย เดี๋ยวลองใช้ฟองสบู่ดิ บ้า ไม่แรง
แรงจะตาย
เดี๋ยวไม่แรงครับ แท็ก tackle ดีกว่าครับ พุ่งชน
แท็กเกิลครับ
พุ่งชนนะครับ มันอ่านว่าพุ่งชนอะ
อ่าว่าแท็กเกิลครับ
ก็นั่นแหละ ช่างมัน โอเคฮะ ตอนนี้ผมมีแรงบันดาลใจ เอ้า เวล เวลเก้าแล้ว น้องเวลอะไรแล้วอ่ะ
เวลเก้าครับ
รอ
ครับหลังจากที่ติดอยู่ในร้านแล้ว
เฮ้ยน้อง เดี๋ยวพี่เอาพีเจียนนี้บ้างนะ ไม่เอาดีกว่า เพศ เพศ เพศเมียหรือเปล่าวะ
อืมคุยนานจังเลย
โอเค เดี๋ยวดูสกายกันครับ ว่าคุยกันกี่นาทีละ สี่สิบเอ็ด มากสุดเคย สี่ชั่วโมงกว่าๆ เล่นกับสปาร์คคุงนะฮะ มันนอนจัดเลยเพลิน
แล้วไงต่อครับเมื่อเราคุยกันแล้ว
และ อ๋อฮะ
เมื่อเราคุยกันแล้วแล้วไงต่อ
เอ้า งานเข้าแล้วครับ เจอ monster อีก มันจะมาติดกันหลายๆตัวทำไมวะ
พี่วิน
ฮะ
คุยเสร็จแล้วไปไหนไปไหนต่อ
ก็คุยเสร็จก็พอแล้ว โอเคนะฮะ นี่ โอเค
เฮ้ยคุยเสร็จแล้วไปไหนต่อ
นี่ฮะเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน โอเคนะฮะ ท่านคงเข้าใจกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาคลิปหน้ากันนะฮะ คลิปนี้ โอเค รักษาจอยนะฮะ โอเคนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่ แค่มันนั่นเป็นส่วนหนึ่งของ part สามนะฮะ โอเคนะฮะ บ๊ายบายฮะ